เป็นไงล่ะ เป็นจั่งใดล่ะ เฮ้อ เจอเพจใหญ่ฟาดรัวๆ ทั้งวัน โพสต์รัวๆ ทั้งวันที่บ้านฟ้า เป็นอย่างไรล่ะ <laughs> กราบสวัสดีนะคะแม่ๆ ช่วงหัวเช้า ไม่ใช่หัวค่ำเนาะ ช่วงเช้าๆ โอ้ย แม่ๆ เอ้ย ก็อย่างที่แม่ๆ ได้เห็นกันไปแล้วเมื่อวานนี้นะจ๊ะแม่ๆ จ๋า โอ้โห เพจนะคะใหญ่ เพจข่าวเพจใหญ่นะคะ เพจหนึ่งนะคะ ได้ออกมาโพสต์รัวๆ เลยนะแม่จ๋าว่า โอ้โห เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ออกมาติเตือน ออกมาเตือนสตินะคะ หมอลำสาว เพราะว่าทนเห็นพฤติกรรมแบบนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้วนะคะ เอือมอย่างมาก แม่จ๋า เอือมระอาแฮง จักสิว่าจั่งใดแม่ เอือม เอือมในความมั่นหน้า เอือมในความมั่นโหนก เอือมในความไม่รู้สึกผิด สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คนทุกคนเขาเรียกว่าอะไร สังคมเขาก็เห็นเองว่า เออ มันเป็นยังไง มันอะไรยังไง ซึ่งต้องบอกก่อนว่า เอาจริงๆ นะ คือถ้าเพจใหญ่ไม่ออกมาพูดแบบนี้ ก็จะไม่มีฟีดแบ็กอะไรทั้งนั้น ซึ่งเมื่อวานเนี้ยหลังจากที่เพจใหญ่เพจดังเนี่ยนะคะ ได้ออกมาโพสต์ฟาดสาวหมอลำรัวๆ ไป 6-7 โพสต์เนาะ ก็ทางสาวหมอลำก็มีนะคะ การเคลื่อนไหวนะคะ ก็ได้โพสต์นะคะ ทางส่วนตัวนะคะ โพสต์ทางเพจส่วนตัวนะคะ ช่องฟ้าส่วนตัวเนาะ ว่า ยอมรับคำติชมนะคะ ใดๆ ก็แล้วแต่ ก็จะเอาไปปรับปรุงโน่นนี่นั่นเนาะ ซึ่งในแถลงการณ์เนี้ย ก็มีความ เขาเรียกว่าอะไร แบบกัดจิกอยู่นิดๆ นะคะ <laughs> ก็มีความกัดจิกอยู่นิดๆ นะคะ เพราะว่าในแถลงการณ์เนี้ยก็แบบประมาณว่า น้อมรับคำติชมโน่นนี่นั่นนะคะ แต่ก็แฝงไปด้วยการกัดคนที่มาติเตือนด้วยนะคะ ว่าไปบูลลงบูลลี่ผู้ชายของเขา อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็กลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรแบบ ทางคนเตือนก็ประมาณว่าเออเนาะ เตือนแล้วก็ไม่ฟัง เตือนแล้วก็แบบมีการมากัดมาแขวะอีกนะคะ ซึ่ง เอาตรงๆก็เฮ้ยบางทีวันนี้มันอาจจะมีแบบ เรื่องสนุกสนุกมาอีกก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะ อาจจะมีเรื่องสนุกสนุกมาอีกเนาะ เพราะว่าเอาจริงๆเลยก็คือ ต้องบอกว่า เนาะ เรื่องเนี้ยคือมหากาพย์เรื่องเนี้ยมันผ่านมาก็คือปีกว่าแล้วนะคะ ก็ แต่สิ่งที่หลายๆคนได้เห็นสิ่งที่ สังคมได้เห็นเนี่ยก็คือแบบ ความเจริญของอีกฝั่งนะคะซึ่ง เขาเรียกว่าอะไรเขา เดินออกมาจากความผิดหวังเนาะมาสร้างชีวิตใหม่มาสร้างอาชีพใหม่ด้วยตัวเขาเองนะคะ ก็คือเดินผ่านดราม่ามาทุกๆวันนะคะ ก็ทุกวันนี้ก็คือผู้ชายก็คือประสบความสำเร็จเร็วมากก้าวกระโดด จาก นะคะแม่ๆนะคะ FC ทุกคนที่สนับสนุนแล้วก็ ห่วงใยเมตตาผู้ชายคนนี้ คือแบบมีแต่พุ่งพุ่งพุ่งมีแต่แบบ ธุรกิจเกิดขึ้นมากมาย ในชีวิตแต่พอย้อนกลับไปดูที่สาวหมอลำเนี่ยก็คือแบบว่า ชีวิตก็คือกำลังดิ่งลงเหว นะคะตั้งแต่มีผู้ชายคนนี้เดินเข้ามา ก็พูดได้เลยว่าชีวิตของนางก็พลิกมากแม่แม่จ๋าพลิกจากที่มันแบบ มันก็ไม่ค่อยว่าไม่ได้ว่าดีหรอก แต่ว่ามันคือพอผู้ชายเดินเข้ามาแล้วคือมันเหมือนมันยิ่งลงเหวไปอีกอะไรอย่างเงี้ย มันลงเหวแล้วก็มันรู้สึกว่า สถานการณ์ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้คือมันแย่มากมัน เรียกได้ว่าสาวหมอลำก็คือไม่ฟังคำเตือน ของ FC ตัวเองนะคะหรือใครๆเลยที่พยายามเตือนนางที่หวังดีต่อนางนางก็ไม่ฟังนะ เอาจริงก็คือFC ของนางเองหลายคนเนี่ยก็คือเริ่มถอยออกมา ถอยเพราะว่า นางไม่ฟัง ไม่ฟังเลย ก็คือ มันจะมีกลุ่มที่เขาสนับสนุนก็จะเป็นกลุ่มที่เขาสนับสนุนคู่จิ้น ซึ่งกลุ่มนั้นก็มีแต่ก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะคะน้อย ถ้าจะไปเทียบกับFC อีกฝั่งหนึ่งที่ เขาก็สนับสนุนเช่นกันแต่ว่าเขาก็อาจจะไม่ได้ชอบในพฤติกรรมของหมอลำสาวสักเท่าไหร่ นะคะเตือนสิ่งดีๆไปก็โดน ชาวด้อมเนี่ยก็ไปแบบฟาดงวงฟาดงานะคะไปด่าไปโจมตีกลับซึ่งมันทำให้ FC ของนาง หายไปแบบ ภายในพริบตาเลยแม่ๆจ๋า หายไปเลย นะตอนนี้ก็คือเวทีเขาเรียกว่าการ ตอนนางไปออกคอนเสิร์ตที่ไหนอะนะไปทำการแสดงกับผู้ชายที่ไหนก็คือแบบ ตอนนี้เรียกได้ว่า คือสมัยก่อนคือวิกแตกแตนมากต้องขยายสังกะสีตอนที่ว่าอยู่กับผัวเก่าเนาะตอนนี้ก็คือ ไปทำการแสดงกับ ผู้ใหม่ ก็เรียกได้ว่า คือไม่ต้องล้อมสังกะสีก็ได้อะไรเงี้ย เพราะว่าคนดูนี้แทบจะไม่ถึง100ค่ะแล้วก็ขาดทุนมาอย่างต่อเนื่อง นะคะ ก็เรียกได้ว่าผู้จัดนี่คือมีร้อนมีหนาวแน่นอนเพราะว่าขาดทุนแบบโอ้โห มหึมามาก ก็ คาดว่าฤดูหน้าก็น่าจะแบบ ยาก แล้วล่ะเพราะฤดูนี้นะจบฤดูแบบว่า ไม่สวย จบฤดูแบบว่าแบบ ปังปีนาศมากนะคะ ก็เลยมองว่าซีซั่นหน้าเนี่ยหรือฤดูหน้าเนี้ยก็โอ้โห น่าจะเป็นตำนานอย่างแท้ทรู นะคะ น่าจะเป็นตำนานอย่างแท้ทรู แล้วก็ โพสต์ที่2นะคะที่เข้าไปดูก็คือโพสต์ที่2เนี่ยก็จะเป็นโพสต์ ที่ ไปโพสต์ในบ้านด้อม นะคะโพสต์ในบ้านด้อมเนี่ยเป็นการโพสต์เอาใจชาวด้อมแล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งไปเลยนะคะ ไปโพสต์ในบ้านด้อมซึ่งเวลาโพสต์ในบ้านด้อมนี่ก็คือแบบจะโพสต์แบบ รักชาวด้อมโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ นะแม่ๆหลายคนเชื่อว่าแม่ๆหลายคนก็ได้ไปอ่านไป เห็นมาแล้วซึ่งผอ.ก็ไปอ่านมาแล้วก็เลยรู้สึกว่า ก็นางก็ไม่ได้สลดนะจ๊ะนางไม่ได้สลดอะไรใดๆเลย <laughs> มีแต่จะแบบมั่นหน้าต่อไป ไม่ได้มีความจะปรับปรุงอะไรเลย ก็ยังมั่นอยู่ ซึ่งโพสต์ในด้อมเนี้ยก็ เขาเรียกว่ามันเป็นฟางเส้นสุดท้ายนะ คิดว่าวันนี้อาจจะมีเพจที่มาเล่นก็ได้ ก็ไม่รู้ เราก็คอยดูก็แล้วกันเนาะแม่เนาะ แล้วก็ช่วงดึกๆเนาะ ทางผู้ชายก็ออกมาโพสต์แม่ ออกมาโพสต์นะคะ แบบประมาณว่า อุ๊ย ถึงเวลาแล้วที่จะแบบออกมาปกป้องนางเอกอะไรอย่างเงี้ย ก็หลายๆคนก็คิดกันไปทางว่า เฮ้ย เขาจะแบบขอแต่งงานกันแล้วไหม อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ตามกันต่อค่ะ ตามกันต่อแม่จ๋า <laughs>